สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็พบกันนะครับกับผมเก่งบรรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมา แกะกล่องส่องพระนะครับเนาะ นี่นะครับกันเช่นเคยนะครับเนาะก็ดูนะ ก็ได้มาอย่างเงี้ยนะครับเราแกะพร้อมกันเลยนะครับเนาะนี่นะครับ เดี๋ยวนะครับเนาะก่อนจะไปดูว่าข้างในเนี่ยคือพระอะไรนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับพระกล่องนี้นะครับเนาะนะครับ ผมได้มานะครับผมได้มาหลักร้อยผมก็จะมาแบ่งปันกันหลักร้อยนะครับเป็นพระดีน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวเรามา มาแกะมาชมด้วยกันเลยนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะก็นะครับเนาะพระบางอย่างนะครับเนาะพระบางอย่างที่เราดูจากรูปแล้วอะนะครับเนาะบางทีเราดูบางมันก็มีนะนะครับที่ดูจากรูปแล้วมันดูไม่ขาดมันดูก้ำกึ่งเออเราก็ต้องรอ เราก็ต้องดูองค์จริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแต่พระนะครับบางอย่างนะครับเราดูจากรูปแล้วมันดูง่ายนะครับเนาะนะครับมันก็นะครับเราก็เนี่ยทำแกะกล่องด้วยกันแกะกล่องสองพระด้วยกันได้อย่างเงี้ยสบายใจนะครับผมนะ นะครับพระมันนะครับมันก็จะมีนะนะครับ ดูยากดูง่ายนะครับเนาะอย่าว่าแต่ดูตาเยอะคือคืออย่าว่าแต่ดูแค่รูปเลยนะครับนะครับส่องคามือโดนก็มี <laughs> ถูกไหมครับนะ มันธรรมดานะครับผมนะ นี่นะครับ นี่นะ ก็นะครับเนาะ ได้จากพวกกันมานะครับเนาะก็ ได้มาหลักร้อยนะครับได้มาหลักร้อยก็นะครับเรามาแบ่งปันกันนะครับ หลักร้อยเนาะพี่นะครับ ตามสไตล์ช่องเรานะครับเนาะเอา พระดีนะครับพระแท้พระน่าใช้เอาไปใช้กันนะพี่นะ นะครับ ก็มาดูนะนะครับเป็น พระอะไรนะครับ นี่นะพี่นะ ขออนุญาตนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะ เป็นพระนะครับเนาะ พระพุทโธน้อยนะครับปีหนึ่งหกนะครับเนาะของ คุณแม่บุญเรือนนะครับเนาะคุณแม่ชีบุญเรือนเห็นไหมครับนะเป็นพระพุทโธน้อยนะครับปีหนึ่งหกนะครับเนาะ นี่นะครับ ที่นะครับเนาะที่ สร้างปีหนึ่งหกนะครับแต่น่าใช้ก็คือนะครับเนาะใช้มวลสารของนะครับเนาะ พระพุทโธน้อยรุ่นแรกนะครับสองสี่เก้าสี่นะครับเนาะ ก็คือนะครับเนาะพระรุ่นนี้นะครับพระรุ่นนี้คือไม่ทันคุณแม่ปลุกเสกนะครับเพราะคุณแม่ เพราะคุณแม่เขาถึงแก่กรรมปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับเนาะพระรุ่นนี้นะครับสร้างปีนะครับเนาะ สองห้าหนึ่งหกนะครับแต่ใช้นะครับมวลสารของนะครับรุ่นแรกปีสองสี่เก้าสี่นะครับแล้วก็นะครับเนาะ นะครับความความสำคัญก็คือนะครับเนาะมวลสารเก่านะครับเนาะ มวลสารเก่าแล้วก็ได้หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ช่วงปลุกช่วยปลุกเสกนะครับเนาะคือเกจิใหญ่อะนะครับพิธีใหญ่นะครับดูนะครับเนาะเห็นไหมครับดูง่ายไหมครับพระปีหนึ่งหก นะครับ เนี่ยนะครับ รุ่นนี้นะครับเนาะหลังยันมีสองแบบนะครับเป็นยันอย่างนี้กับยันอย่างนี้นะครับเนาะ นี่นะครับดูง่ายไหมครับนะ เนี่ยนะครับเนาะก็ได้มานะครับเนาะเช่นเคยครับบอกกล่าวกันนะครับเนาะ ได้มาหลักร้อยนะครับก็นะครับแบ่งปันกันหลักร้อยครับนะครับ นะให้เพื่อนๆพี่ได้ใช้นะครับ พระแท้พระดีในราคาถูกผมว่านะครับผมว่าผมก็ได้บุญด้วยนะนะครับผมคิดว่าผมอย่างนี้นะ นะครับได้ไปปกปักรักษาคุ้มครองกันนะครับเนาะ นะครับพอพระนะครับเนาะผมคือนะครับเนาะเรา พระท่านนะก็สอนคำว่าพอเพียงนะครับแล้วคนหนึ่งมันก็ผมคิดว่าใช้พระไม่ได้มากมายหรอกครับนะครับ ผมก็ผมก็ถือว่าผมมีชุดที่พอใจแล้วนะครับเนาะ นะครับเราก็นะเราเจอเราก็อึ๊บเราก็มาแบ่งปันกันอย่างเงี้ยนะครับ ให้คนได้ใช้นะครับ พระแท้พระดีราคาถูกนะครับแล้วก็มาบอกว่านะครับ พระรุ่นนี้นะครับเนาะน่าใช้ยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาก็นะครับเนาะ เขาก็ศรัทธาแล้วเราแล้วเขาก็มาใช้อย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าผมได้บุญนะนะครับเนาะ นะครับมันเป็นนะนะใจเราเป็นสุขมันก็คือมันก็คือสุขนะนะครับสุขก็คือความสบายใจนะครับนี่นะครับ ดูนะมีได้มานะครับเนาะ นะหกองค์นะนะครับหกองค์นะครับเดี๋ยว ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยว ค่อยๆดูด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมขอแกะหน่อยนะนะครับ พระนะครับเนาะนะครับเราดูจากรูปมันก็ดูง่ายอยู่แล้วนะนะครับก็เลยเนี่ยนะครับก็เลยมาแกะกล่องของพระกันด้วยกันได้นะครับพี่เดี๋ยว นี่นะ เป็นนะครับน้ำมวลสารเก่านะครับเนาะของรุ่นแรกท่านนะสองสี่เก้าสี่นะครับแล้วก็ได้เกจินะครับหลวงปู่ทิมละหารไร่แล้วก็เกจิ สายธรรมยุทธ์อะสายวัดป่ามากมายนะเพราะคุณแม่เขานะครับเขาอยู่สายธรรมยุทธ์นะนะครับ ท่านมีอาจารย์เป็นสายธรรมยุทธ์นะครับสายปฏิบัตินะครับผมนะ สายอธิษฐานจิตนะครับ มีหลวงปู่แหวนนะครับเนาะ เยอะครับนะครับเกจิสายวัดป่าเยอะนะครับผมนะนี่ นี่ดูนะเห็นไหมครับ นะได้มาหกองค์นะครับเนาะ นี่ ก็ดูก่อน นี่นะครับ เห็นไหมครับนะพระปีหนึ่งหกดูเนื้อหามวลสารสิครับนะครับนะ แต่พระรุ่นนี้นะครับนะเขาเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่ามวลสารเขาเยอะนะครับเห็นไหมครับ เนื้อหามันก็เลยไม่ค่อยเข้ากันนะครับมันก็เลยออกจะเป็นลานๆแต่ไม่แตกนะครับลานๆนะครับผมนะเนี่ยดูนะครับ เห็นไหมครับ ดูแก่มวลสารนะครับเนาะเนี่ย เนี่ย นะครับ นี่นะครับเนาะก็มาดูนะครับเนาะก็มาดูนะครับเนาะ นี่ เห็นไหมครับเขาจะแก้มวลสารนะครับผมนะ เนี่ย นะครับ ก็นะครับเราได้มาหลักร้อยก็แบ่งปันกันหลักร้อยนะครับอ่ะนะครับเช่นเคยนะครับเนาะแกะกล่องแล้วนะครับเรามาดูแนวทางการเล่นหานะครับผมนะ นี่นะพี่นะ ก็นี่นะนะครับ จะเป็นปีหนึ่งหกเห็นไหมครับนะดูเนื้อหานะครับนะ นะครับดูเนื้อหาพระปีหนึ่งหกนะครับและด้านหลังเห็นไหมครับนะจะมีสองแบบอย่างที่ผมบอกไปนะครับเนาะเป็นหลังยันอย่างนี้กับหลังอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับเห็นไหมครับเนาะหลังยันนะครับเนาะ นี่ นะครับ นี่นะนะครับ คุณแม่บุญเรือนนะครับเนาะพระพุทโธพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนนะครับเนาะวัดสารนาถปีสองห้าหนึ่งหกนะครับเนาะนะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะนะครับ พิธีใหญ่ครับนะครับเกจิมากมายนะครับผมนะเนี่ยอ่ะ เห็นไหมครับดูเนื้อหามวลสารนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ เดี๋ยว ด้านหลังเห็นไหมครับเนาะเป็นยันอย่างที่ผมบอกไปนะครับเนาะมียันสองแบบนะครับเนาะ นี่นะครับพระพุทโธน้อยนะครับเนาะแม่บุญเรือนนะครับออกวัดสารนาถนะสองห้าหนึ่งหกหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ คือนะครับไม่ใช่มีแต่หลวงปู่ทิมนะนะครับเป็นพิธีใหญ่นะพี่นะครับนะพิธีใหญ่นะครับ นี่เห็นไหมครับ นะยันมีสองแบบนะนะครับชัดเจนนะเห็นไหมครับ นี่นะนะครับ นี่นะครับเดี๋ยว นี่นะพี่เห็นไหมครับเนาะยันจะเป็นยันอีกอย่างเห็นไหมครับนะ ก็นะดูนะครับเนาะ นี่ ดูด้วยกันเลยนะครับต้องขออนุญาตด้วยนะครับเนาะ พระพุทโธน้อยนะครับนะผสมมวลสารพระผงของแม่ชีบุญเรือนนะวัดสารนาถนะครับเนาะ คือมวลสารเก่านะครับเนาะ พระรุ่นนี้นะครับมีสองพิมพ์นะครับเนาะแล้วก็นี่นะครับ นะ เกจินะครับ พิธีปลุกเสกนะครับเนาะหลวงปู่ทิมละหารไร่นะครับหลวงปู่ข้ามวังว่านะครับเนาะหลวงพ่อบุญวัดบ้านนาหลวงพ่อรวยวัดท่าเรือนะครับหลวงปู่แหวนนะ สุจินโนนะครับและพระเกจิอาจารย์นะครับเนาะสายธรรมยุทธ์นะนะครับและสายมหานิการร่วมกันอธิษฐานจิตนะครับ นี่นะครับเนาะเป็นพระดีนะครับเนาะพิธีใหญ่นะครับเนาะที่นะครับราคายังนะครับ จับต้องได้นะครับผมนะ คือราคาเยาวชนแล้วกันนะครับตีตั๋วเด็กนะครับผมนะ อุ้ยนะครับโทษทีโทษที หลุดไปอีกองค์นะ มีมาเจ็ดองค์นะพี่อ่ามีมาเจ็ดองค์นะครับนะอ่ะจะได้ดูด้วยกันนะครับเนี่ย สภาพไหนก็จะได้นะครับจะได้ชี้กันถูกนะพี่อ่ะ ไปตรงไหน นี่แหละกันนะครับอึบอึบอ่านี่นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ก็นะครับเนาะก็เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะครับเนาะพอดีพา น้องก้าวนะไปแข่งบอลนะครับเนาะ ก็ สะบักสะบอมพอสมควรนะครับ ก็พอดีจริงๆมันต้องมีโกสองคนนะครับเนาะ มีโกสองคนแล้วตอนนี้นะครับเนาะเขา เหมือนเขา นะครับเขาแบกนะครับเขาแบกอายุนะนะครับเป็นเด็กเจ็ดขวบที่ต้องไปแข่งในรุ่นในรุ่นแปดขวบนะครับแล้วก็นะ เด็กเนี่ยนะครับเนาะเขามีช่วงต่างนะครับช่วงช่วงเด็กเนี่ยนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยจะมีความต่างมากนะหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยนะครับมันไม่เหมือนผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่สัก สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบถึงยี่สิบห้าเนี่ยไม่ค่อยเห็นความต่างแล้วนะครับเพราะเพราะเพราะสรีระร่างกายมันเริ่มมันเริ่มจะอยู่ตัวนะครับ แต่เด็กเนี่ยนะครับเจ็ดขวบแปดขวบเนี่ยมีความต่างนะครับ นะครับก็ไปยืนรับนะครับพลังแข้งของเด็กแปดขวบนะเด็กเจ็ดขวบก็เลยเมื่อคืนก็เมื่อวานก็นะครับสะบักสะบอมพอสมควรนะนะครับ ก็ขาเจ็บมือซ้นนะครับนะก็จะมีเนี่ยนะครับคลิปที่เซฟลูกเนี่ยนะครับมือ คือมือเจ็บเลยนะนะครับเนาะมือเจ็บเลยนะครับลูกเซฟลูกนี้นะครับ ก็เจ็บนะครับก็ ก็แบบ มันจะหมดเวลาพอดีนะไอไอเซฟเนี่ยนะครับก็ให้เพื่อนที่แบบเพราะมันไม่มีโกสำรองไปเพราะโกเพราะไม่ใช่ ไม่ใช่โกสำรองโกอีกคนอ่ะโกแปดขวบนะครับแต่ตอนนี้เขาเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วเข้าโรงพยาบาลนะครับก็เมื่อวานก็อยู่คนเดียวก็เลยยืน ก็เลยยืนซดคนเดียวห้าแมตช์เลยนะครับนะครับก็ ลูกนี้ก็ต้องเอาผู้เล่นมาเป็นโกต่ออีกสักหนึ่งนาทีกว่านะครับแล้ว แล้วพอเขาแช่น้ำคงน้ำแข็งอะไรเสร็จนะครับ นะครับก็เลย เขาบอกว่าเขาจะ คือเขาบอกว่าเขาไหวนะก็ยืนต่ออีกสองแมตช์นะครับก็จบไปเมื่อวานนะครับ ก็ถือว่าสะบักสะบอมพอสมควรนะพี่ๆนะครับ ก็วันนี้ก็นะครับมาแล้วนะครับก็มาลงมาชมด้วยกันนะครับตอนนี้นะครับก็เป็นนะนี่ นะครับพระพุทโธน้อยนะนะปีหนึ่งหกนะครับที่หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับมวลสารเก่าแล้วก็วิธีใหญ่นะครับนะ นี่นะนะครับ เราก็นะครับเนาะ มาลงกล้องกันนะครับเนาะเป็นพระพุทโธน้อยนะครับปีหนึ่งหกนะครับเนาะมวลสารเก่าแล้วก็ได้หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับแล้วก็เกจิสาย ธรรมยุทธ์และมหานิกายนะครับมากมายร่วมปลุกเสกนะครับเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับมีมวลสารเก่าแล้วก็นะครับ มีหลวงปู่ทิมละหารไร่ปลุกเสกด้วยนะครับปีหนึ่งหกนะนะครับก็ดูนะนะครับ นะครับดู รุ่นนี้หลังยันมีสองแบบนะนะครับเนาะนี่ นะครับ ดูเนื้อหามวลสารของพระปีหนึ่งหกครับ เห็นไหมครับ นี่นะ นี่นะครับ นี่นะครับ ความเก่าของพระปีหนึ่งหกนะครับเนาะเห็นไหมครับหลังยันนะครับเนาะ นี่ ก็ดูองค์อื่นด้วยนะครับเนาะอ่ะ นี่เห็นไหมครับเนาะคราบไข่ของพระปีหนึ่งหกนะครับ นี่ นะครับ นี่นะพี่นะครับ นี่ นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับ ครับไข่ปีหนึ่งหกนะครับเนาะคมชัดนะครับนะดู เห็นไหมครับเนาะรอยคูดก็ยังมีนะครับเนาะ พระปีหนึ่งหกนะอย่างที่รู้กันเหมือนหลวงปู่โต๊ะเห็นไหมครับเนาะมีเครื่องไม้เครื่องมือช่วยครับนะครับนะมีบล็อกกดเห็นไหมครับเนาะเหมือนเหมือนครอบตัดเห็นไหมครับเนาะ นี่นะครับ พระรุ่นนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีส่วนหนึ่งที่ลงกุไว้บ้างหรือเปล่านะครับเหมือนบางองค์มีขี้กุนะครับแล้วเหมือนเขาจะเบิดนะครับเหมือนเนื้อเขาระเบิดเห็นไหมครับเนาะเห็นไหมครับ มันมีขี้กุนะนะครับประวัติผมก็ไม่ได้และประวัติใน Google ก็หาได้ไม่เยอะนะครับเห็นไหมครับ ผมไม่แน่ใจนะครับนะว่ามีแบ่งลงกุหรือเปล่านะครับ แต่มันเห็นไหมครับดูนะนะครับเราดูจากองค์พระนะครับเนาะที่ผมบอกให้ให้หัดสังเกตนะครับมันเหมือนคราบกุเห็นไหมครับ แล้วเนื้อหาเขามีเกิดการระเบิดอะนะครับเนาะอันนี้ผมไม่ทราบนะนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยดูนะนะครับเหมือนมีเหมือนมีขี้กุเห็นไหมครับ แล้วก็เหมือนระเบิดอะเหมือนอบเหมือนอยู่ในอาจจะอยู่ในกุแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับ นะ อันนี้เราก็นะครับเนาะเราก็เห็นเราก็บอกกล่าวกันตรงๆนะนี่นะ แต่ผ้านะครับธรรมชาติผ้าเขานะครับแต่ดูง่ายครับนะครับปีหนึ่งหกเห็นไหมครับ นี่นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณไว้พี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะ แล้วก็นะครับเนาะใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมก็ด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ